วันนี้อัปเดตสองรอบนะ มาดูว่าตัวเล็กมันฟื้นหรือยัง ดูพ่อมัน มาเฝ้าแม่มัน มันคุยกันกับพ่อมัน อืม ผมโดนแกล้งครับ ผมโดนแกล้ง ผมโดนแกล้งทุกทีเลย นี่แน่ นี่แน่ ไปหาพ่อเลย พ่อไม่ยอมช่วยเลย ผมโดนแกล้ง แย่งกินนมกับเขาไม่ได้สักทีเลย ร้อนจังเลยวันนี้ นี่แน่ นี่แน่ มุดดินซะเลย นู่นนู่นมันมุดดิน ดูดูดู นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตัวเล็กยังไม่ ยังไม่ฟื้นเลยตัวเล็ก นี่มันบังไอ้นี่อยู่ บังกะละมัง เอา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  โอ้ นี่นี่นี่ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว นี่ ตัวนี้นะ ที่มันอ่อนแอที่สุดตอนนี้นี่ โดนแม่ทับอยู่นี่ ต้องหนีแล้วเพื่อเอาตัวรอด นี่ จะรอดไหมเนาะ เวลาให้นมก็คงกินไม่ได้ ยืนก็จะล้มอยู่แล้ว อ่ะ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  มันเลียนแบบจากแม่มันนี่เอง เขาสังเกตดูตาเขานะนะ ตาเขานะนี่ เขาจะสังเกตว่าเราถืออะไรนะ ถืออะไรนะ ทำให้ลูกเขาตายหรือเปล่านะ เมื่อวาน ลุกวิ่งไล่ชน เอาวันนั้นที่ถือกล้องเข้าไปยื่นลงไปข้างในนะ รีบพุ่งชนเลย ว่าไง คนเลี้ยงหมูมาแล้ว
ฟื้นแล้วบ่ตอน
ยัง คือว่าเอาแยกไปให้เอานมให้มันกินต่างหาก มันบ่ทันหมู่เดะนี่
มันเหี่ยวบ่ออก ดึงอันนั้นมันออกแล้ว มันไส้มันติด
มัน
ติดรูเหี่ยวมันไว้ จับขึ้นมาเบิ่งวานบ่เห็น
อ๋อ นี่นี่นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ปกติ เมื่อวานนี่แม่มันสูนมันฟึดฟัดฟึดฟัดอยู่ กระโดดแล่นว่าสิมาซน ลูกมันตายมั้ง แล้วก็อากาศร้อน อันนี้มันกินเนี่ยมันบ่ไหลใส่ปากมันเดะนี่ มันต้องไปจูบกินอยู่ตาราง มาเอาปากกดแล้วมันก็ลงไปจูบกินอยู่พู้น ต้องเฮ็ดให้มันไหลเข้าปากมัน หรือว่ามันอาจจะต่ำเกินไป ให้มันจั่งซี้แหม งับแล้วก็มันก็ไหลลงปากมันนะ นี่มันลงไปกินอยู่พู้น อยู่พื้น ตัวนี้แยกไปเอา เอานมให้มันกินต่างหากก็ได้ ให้มันฟื้นก่อนจั่งเอากลับมา กะซั้นบ่รอดเดะนี่ มันบ่ได้กินนมนำหมู่ โอ้โอ้
อ้วน ตัวนั้นจ่อย
เนี่ยตัวนี้ก็จ่อย มันมีสิบมีสิบเต้าแต่ว่ามีลูกสิบสองมันก็กินบ่ทันแหละ ญาดกันว่าซั้น
ตัวนี้ได้กินนมอยู่ แต่ว่าตัวนั้นมันแย่งกันกับบักลาย
อืม เอาเอาเอา คนเลี้ยงพวกแกมาแล้ว ไปแล้วนะ บายบาย บายบาย เอาเอาเอา ตัวจ่อยๆกว่าหมู่ <laughs> ตอนนี้เขากำลังสนใจอาหารอยู่
มันบ่กิน
หรือว่ามันไม่เปียก ช่วงเวลากินของเขามาแล้ว